ท้ายเรือนะครับเนี่ย คลื่นแรง อะไรอ่ะ กับตาแกตกปลาเนี่ย เรือที่เราเช่ามาเรามานะครับก็มีห้องทำครัวมีห้องน้ำนะครับ ก็โอเคเลยครับผม ติดอะไรอ่ะ ติดอะไร ปลาอะไรเนี่ย เอียน เอียนมาแล้วเพี่ยครับครับเอียนครับผม ครับผมได้แล้วครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไรครับแต่ว่าก็พอได้ยังโอ้โห
ดูมันพัน
สุดยอดสุดยอด
เอาขี้มตัด
เอา จัดการ
ไอ้ครีมเจ้าดิ
ไหนมืออาชีพ
ครีมเจ้าดิ
หัวลิฟ
ครับ
โอ้แต่มันแห้งอย่างนี้วะ
ก็อาหารของเรานะครับ
ใส่ถุงมือ
โอ้เอียนนะ
เนี่ย
นี่บอกเขาเรียกเอียนทะเลคือเอียนบ้านเขาบอก
หนังมันอ่อนๆเล่นๆไปได้หรอ แถบนี่
เป็นเอเละเอเละเนาะ กับ ไม้ครับแป๊บเดียวครับกิน2คันครับรุดไปคันหนึ่ง
หมดป้าคนว่าไม่ใช่แบบตามันที่เห็นอยู่บนนั้น
ครับผม
โอ้กินเลยแห้ง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอีกตัวหนึ่งแล้วครับ
กดที่ดอก
ฮะ นี
เอาปลาเก๋าเก๋าหน่อย
่ เก๋า
เก๋าเล็กเก๋าเล็ก เก๋าเล็กเก๋าเล็ก
นี่บอกเขาเรียกว่าเก๋าตัวนี้น้อยนะ
ครับผม
นี่ลูกมันบอกเหรอ ครับปลาเก๋าน้อยครับ
นี่ครับ
ร้อยครับ
เก๋าน้อยเก๋าน้อย
อ้าวไม้คือหมานแต่ว่าแป๊บเดียวหนึ่งเนาะแต่ยากเดียวครับ เบ็ดโกงอีกแล้วเฮ้ยทั้งไง
เอาไหลแล้ว
ตายทำไม
ปลาไหลแก
ไอ้เจ้า
ตัวซ้ำกันเลยเหรอ ตัวเดียวกันครับปลาไหลตัวเมื่อกี้นะครับ เอาจัด
กูไปที่แล้วอย่างเลย
นี่ครับผมตัวที่สองนะครับปลาไหล
อายุมัน
นี่ครับผม หมานครับของหมาน
ไอ้มันแม่นแล้ว
จัดไป
ไอ้มันแม่น
ปลาไหลครับ2-3คันติดกันได้มาเลย ปลาน้อยหลายกินเนาะนะครับ หา6ตัวแล้วได้หลายตัวแล้วตัวเนี่ย
นั่งเงียบๆไง
นี่ไง2ตัวเลี้ยงกันเลยวะกินทุกคันเลยตัวเนี่ย โอ้นี่นะสายเรานะมันยาวๆไงเนาะ
ตอนนี้ทำเป็นดีใจอีตอนมัดให้เยอะแล้วทำ
ขอเศษมึงก่อนไม่ถึง
เนี่ ย
ครับ
เบ็ดสายครับเบ็ดสาย ได้4เลยครับนี่อ๋อธรรมดาครับเนี่ย
จาน
โอ้มันติดอยู่บริษัทเดียวเขาบอก
เขาเรียกเบ็ดลาวครับ ใช้เหยื่อปลาหมึกนะครับ
มันติดเดี๋ยวให้มันออกเลย
หมึกที่เราเสียแล้วอะหมึกที่เราเสียไงเดี๋ยว
นี่ครับปลาหมึก
โอ้เสียวเข้าไป
เรา
ย่าง
สุดเลย
นี่คือ
หักสร้างมัน
ตกเบ็ดแบบ ชิวๆมากครับเนี่ย4ตัวขึ้นมา
เขาไม่ได้ดูสิเสียวอยู่บ่
ไอ้โง่ครับไอ้โง่เรียกไอ้โง่
เอาเถอะ
ไอ้โง่ใช่ไหม ปลาเหลืองครับ
ถึงป้าเนี่ย
แน่นอนนะ
ปลดปลาให้แก่ๆด้วยโอ้ยเด็กคนนี้โอเค
เออ
พอ
ขยัน
นี่
กูให้ทำให้กูหน่อยมึงก็บ่นกูอีก
เออ
กูจะนั่งตกกูเล่นๆมันก็
เด็กคนนี้ ขยันแล้วจะปากดีอีกเนี่ย
<laughs> ปลาเหลืองครับปลาเหลือง
อยู่ใต้ลาได้
พอ
ปลาขี้เหม็น
ทำให้กูหน่อยมึงก็บ่นกู
นี่ครับ
พอ
ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่
ทำให้หลายตาหน่อยก็บ่น
มึงก็
แป๊บเดียวครับได้เป็น10นี่
คนทำ
เนี่ย3-4 กันเองเนี่ย
ใส่เหยื่อปลาหมึกครับ
เกี่ยวไปอย่าบ่น
เดี๋ยว
นี่ครับ
ตรงเนี้ย
ทำเป็นยวงๆใช้สายลงมานี่
ไม่ต้องไปไกลหรอกตรงเนี้ย
จุ้มลงไปแป๊บเดียวไม่ถึง3 นาที
จริงๆ
มาแล้วครับดึงขึ้นมาแล้วครับ
สอง ไปขยันสาม
มาลุ้นกันว่างวดนี้จะได้กี่ตัวสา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 วขึ้นมาแล้ว
ไม่เกินสามอยู่สองสามตัว
นี่ ไม่เกิน3ครับมาดูกัน
เนี่ยสองตัว
ไม่เกิน3ได้ 2ครับ
บอกว่าไม่เกิน
สองก็ยังดีครับ
<laughs> 2ก็ยังดีครับโอ้โหสุดยอดได้ทุกตาครับได้ทุกเที่ยวแน่นอนเลยครับ
เดี๋ยวไปเกี่ยวตอน
เอาปลดปลา
แน่นอนเลยครับได้
เดี๋ยว
ก่อนก็ได
ทุกเที่ยวเลยครับผม
ไปเกี่ยวตอนนี้ก่อนไหมเนี่ย
้ ตก
ทั้งหมดก็ได้หลายเท่านั้นครับนี่ครับ
สามโอ้ย
ผลงานครับผลงานในชิ้นแรกของวันนี้ครับ
ไอ้เกาป๊อตเกาป๊อต
ได้3เลยครับเนี่ยเว้ยมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ไอ้เกาป๊อตด้วย
นะครับนี่เป็นยวงครับ
เอาคืนมาสาม
เกาถ่านเกาถ่าน
ขึ้นที่ละ 3 เว้ยเนี่ย
นั่น
ตกไป 1เดี๋ยว2เพื่อนๆทุกท่านนะครับขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกท่านนะครับที่มากันในวันนี้นะครับขอบคุณ
อ๋อ
<coughs> เพื่อนๆที่ อยู่ด้วยกันด้วยตลอดนะครับก็สำหรับวันนี้ก็กลับฝั่งนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมทุกท่านเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ กดติดตามมาโดยตลอดนะครับขอบคุณทางด้าน YouTube Facebook ทางด้าน LINE ทุกท่านเลยนะครับ คลิปหน้าไม่เลยดีเดี๋ยวเราจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ ตัวแรกตัวแรก
เอา
นี่จะตั้งมันนี่
ตัวแรกตัวแรก
เอาน้ำจิ้มอยู่ในนั้น
ไงเนี่ย นี่
เอากับเยี่ยมเลยนะ
โอ้ปลากระเบนครับผม <laughs> ถึงเช้าดีๆหน่อยครับ ปลาอะไรเนี่ยตัวเดียวกันครับเลี้ยงกันเลยวะกินทุกคันเลยตัวเนี่ย ได้3เลยครับเนี่ยเว้ยมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยหนึ่งทำกินกันนะครับนี่ทีมงานเรา
กูอาบน้ำมาเมื่อกี้ พอดีเลย
บนครับช่วงเช้า
ใครเห็นเลย
หมึก ครับตกปลาหมึกก่อน เหยื่อปลอม เหยื่อปลอม เฮ้ย ปุ๊บนี่ ดูคลื่นครับดูคลื่นนี่ครับ